เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ตู้คีบแล้วนะ เรามี
Challenge
challenge อีกจ้า
วงล้อนะคะ
เราจะคีบนะ
เราจะต้องสุ่ม
สุ่มวงล้อก่อนนะว่าใครจะได้
ก่อน
ทุกครั้งเลยหรือว่าหนึ่งครั้งแล้วก็เลือกได้สีเลย
ครั้งเลย
ทุกครั้งเลยเหรอคะอุ้ยมี lucky ด้วยเหรอ
ลัคกี้คือสีตามใจเลยใช่เริ่มต้นก่อนนะ
เลือกสีอะไรก็ได้เลย เริ่มเลยเหรอคะ lucky lucky
กรี
สีเข
นสีเขียว
ียว ค่ะเริ่มตัวนี้เลยนะ ยังไงวันนี้ใช้เทคนิคยังไงคะ
ลองเหวี่ยงดู
ลองอะไรนะ
เหวี่ยงค่ะ
เอาเหวี่ยงเหรอคะอะไรทำไมไปตรงไม่โล่งๆอย่างนั้นเลยอะคะ
โอ้ no ตอน
เหวี่ยงเขาต้องทำยังไงคะเอามาที่ตรงฝั่งนี้
ใช่
แล้วกดเหวี่ยงไว้มาขยับมาอีก ขยับมาอีกค่ะ ขยับมาอีกค่ะ แล้วก็กดเหวี่ยงไปทางซ้าย โอเคได้ไหม
ใช่คือ
ใช้ได้ป่ะใช้ได้ผลไหม
ไม่ได้ผลเท่าไหร่
ไม่ได้ผลเท่าไหร่ โอ้ยมาไหมมาไหม
กลับไปที่เดิมเลยอ่ะ
เปลี่ยนตัวไหมคะ
ค่ะตัว ขามันจะดีอยู่นะมันโอเค
ว้าวไป เอ้ย
เฮ้ย
ความแล้ว
ไม่มีเนี่ย
ปึ๊บ มา
ได้ละ
หรือว่าจะเอาตัวเขียวตรงนี้คะเปลี่ยนเป็นตัวเขียวนี้ไหม
โอเค ตัวยากๆนะคะเดี๋ยวเราจะเอาตัวมุมนะคะ นะเราจะตัว
เอาตรงหัวเลยลองหัวก่อนหัวไปก่อนซ้ายเลยค่ะซ้ายเลยค่ะ ไป เฮ้ย ตั้งแล้วทำยังไงอะ
ที่ตรงไหนอ่ะ หั
พูดเหมือนกันเลยอะ
วเลยหัวเลย
เกี่ยว เอ้ยไปจ้าเอ้ยแกว่งไปแกว่งไป คีบอยู่หลายรอบอุ้ยได้มาแล้วจ้าเย้
ไม่ได้นะคะที่เขียว
แม่กดบ้างนะคะ ง lucky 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 lucky
อย่า
lucky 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 เอ้ยมาวนมาอีก lucky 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 สีม่วงอุ้ยตัวนี้เลยเหรอคะ
สีม่วงเป็น Care Bear นะคะ
แค่แบนนะคะ
ที่แม่จะคีบนะคะ
ตัวไหนดีนะคะตัวนี้เลยเหรอคะ อุ้ยตามันเป็นตาแก้วด้วยค่ะทุกคน โอ้ยไม่ขึ้นเลยอ่ะ
แม่คุณเลย
ขอเปลี่ยนตัวนะคะ
ไปตัวไหนไปตัวไหน
อันไหนตรงนี้ตรงนี้
ไปเลย
น้องคุโรมิ
คโรมิ เป็นน้องคุโรมินะคะอันนี้มันคว่ำอยู่แม่ก็เลยคีบนะคะ
มันความอยู่แม่ก็เลยลอง
แต่ขามันจะไม่ได้ตรงนะคะ
ขามันเป็นไง ขามันไม่ตก
อุ้ยแต่หมุนนะหมุนดีนะ
ขออีกรอบได้ไหมคะ
หมุนดีหมุนดี
มีความมีโอกาสปะ
มีนะแต่ว่าต้องคีบตัว
แต่มันขามันหมุนอยู่นะ
แม่มันอาจจะผิดที่แต่มันก็เด้ง
อันนี้นะคะก็มีสีม่วงนะคะเพราะฉะนั้นแม่หยอดได้นะคะ <laughs> จริงปะ เนี่ยมันมีสีม่วงอยู่ตรงนี้ไงแม่ก็สามารถหยอดได้ เออ อึ๊บมา ไม่ขึ้นเลยจ้า ค่ะตกป่อง เปลี่ยนตัวนะคะเป็นตัวเขียวนะคะจะได้เป็นฝาแฝดอีกตัวหนึ่งหรือเปล่าเล็งที่คอเลยจ้าอึ๊บไป สองตัวเลยปะ อันนี้เขาต้องเล็งตรงไหนกันคะเนี่ยแม่ก็ไม่เคยด้วย โอ้ไปไกลเลยจ้าสุดตู้ยังเอาไปริมสุดตู้ไปเลย
ดูละ
เข้าไปข้างในได้ปะ โอเค ล็อกมา เอ้ย อีกสักเหรียญหนึ่งสิน้องอะไรคะเนี่ย
ปอมพิริน
ปอมปาบุรินเหรอคะ
ใส่ชุดพี่แอร์
ใส่หมวกน่ารักมากเลยอ่ะ ใส่หน่อยได้ไหมคะ อย่าให้ตกป่องนะเอาไม่ตกหมุนจ้าไอ้มาล็อกมาล็อกมา ขอเปลี่ยนเป็นตู้ข้างๆนะคะเป็นตัวนี้ได้ไหม ตัวนี้นะจ๊ะน้องนางเงือก ใช้อีกหน่อย ว้าว <laughs> บอกไม่ถูกเลยซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่เนี่ย อึ๊บมาไอ้ ทำไงอะคว่ำแล้วเอามาแล้ว เฮ้ย เย้ วันนี้ได้มาทั้งหมด1 2 3 4 ตัวจ้า โอเคสบายใจแล้วนะจ๊ะ กลับบ้านได้หรือยัง
กลับได้แล้ว
เหรียญสุดท้ายเหรอ
ใช่
เล่นยังไงเอ่ย
ต้องคีบให้ไข่อะค่ะ มันสตาร์
ให้มันพอดีไข่เหรอ
ว่าหมดไปแล้ว
เฮ้ยได้อ่ะอ้าย ลงจ้า
ได้เฉย
<laughs> มาแล้ว
เป็นกำไล
ได้อะไรอะคะ
รูปคริสตอฟค่ะรูปคริสตอฟกันกับ